เหมือนพุ่งไปโอ้โหโอ้โหเร็วมากโอ้โห เอาเลยครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้ทุกท่านนะครับก็อยู่กับเกม Blade and Soul นะครับที่ผมเข้ามาเล่นเกมในวันนี้นะครับเพราะว่า Blade and Soul ครับมีอัปเดตใหญ่นะครับนั่นก็คืออัปเดตคลาสใหม่หรือว่าอาชีพใหม่นะครับนั่นคือ วอร์เดน นั่นเองนะครับมันจะถือดาบใหญ่ๆนะครับนะแบบฟาดฟันนะครับก็อัปเดตเข้ามาวันนี้เลยนะครับแต่ท่านผู้ชมคงจะดูช้าไปประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะอาชีพใหม่ที่อัพเข้ามานะครับผมก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับว่าอ่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูในเกมอีกทีหนึ่งนะครับสดๆพร้อมกับท่านผู้ชมตอนนี้เลยเนอะและก่อนที่เราจะเข้าไปสร้างตัวละครนะครับนะมันมีกิจกรรมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันก่อนเนอะกิจกรรมนะครับ Hello Warden นะฮะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันนะครับมาดูรายละเอียดแล้วมีอะไรบ้างนะครับสร้างตัวละครใหม่วันนี้แจกฟรีไอเทมพร้อมลุยทุกตัวละครนะครับเขาน่าจะหมายถึงไม่ใช่แค่สร้างอาชีพ Warden นะครับน่าหมายถึงว่าจะสร้างทุกตัวก็จะได้หมดเลยเนอะลงมาดูนะครับรายละเอียดท่านผู้ชมอ่านกันเองนะครับเรามาดูที่ของแจกเลยนะครับโอ้โหได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอได้อะไรเนี่ยโอ้โหพวกดูดิเข็มขัดจักรพรรดิโอ้โหพวกของส้มของทองเต็มเลยนะครับแล้วก็ได้โซเต้าได้กงนี่ครับโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าลองเล่นในเกมเลยดีกว่าเนอะว่าเออมันได้จริงๆหรือเปล่านะครับโอเคมาสร้างเลยนะครับสร้างตัวละครนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม นี่ตัวผู้หญิงนะครับโคตรเจ๋งเดี๋ยวเล่นตัวผู้หญิงกันดีกว่านะ ถัดไปเลย ผมอันนี้ไว้แล้วนะครับ มี preset เตรียมไว้แล้วนะครับนี่น่ารักป่ะน่ารักมุ้งมิ้งเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับนิดๆหน่อยๆนะฮะ
캐릭 터 외 형 정보 를 적용했 습니 다.
ขอปรับมือหน่อยเถอะเอามือใหญ่สุดนะครับ นี่มือใหญ่ๆครับจะได้ถือดาบใหญ่ๆนะครับโอ้อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรเนี่ยมือใหญ่อ่าขนาดของแขน ความยาวแขนนะครับเราจะลดความยาวแขนลงไปนิดนึงเพื่อความสมดุลอ่ะประมาณนี้นะครับอ่าต่อไปเลือกเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวไปอยู่ทารันแล้วกันนะใครอยากตามเข้ามาก็จัดไปเลยนะครับสร้างที่เวลห้าสิบห้านะครับ มีตั๋วทั้งสามใบนี่ฮะ ชื่อนะครับมะระไก่นี่นะครับ อาสาย ดาบใหญ่นะฮะแน่ นี่มะระไก่สายดาบใหญ่นะครับอา สำเร็จ ตกลง เรียบร้อยนะครับนี่ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับง่า โอเคไหมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มเกมไปจัดไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับอาชีพใหม่นะครับ เอาละครับพอเข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นหน้านี้นะครับเราก็กดตกลงไปเลยนะ อ่าอยู่สีฟ้าแล้วกันนะครับ นี่นะครับเตรียมไปด่านฝึกนะครับอ่านี่ฮะมันมันบอกวิธีการเล่นเรานะครับ นี่ก็เออคือเดี๋ยวเดี๋ยวตีได้ปะอยากลองตีอ่ะเถอะเอ้ยครับนี่กดอันนี้ ทำตามมันที่มันบอกก่อนนะครับ นี่อ่านจดหมาย
안내 서 신. 서 신을 다 읽은
อ่าถัดไปถัดไปแย่รับ quest นี่ไปเอาเสื้อผ้าก่อนนะครับ นี่ นี่เก็บเลยเอามาใส่ ใส่ไปสิ กดตัว ไอ แล้วใส่แล้ว ง่าโคตรเท่ เราตีได้ยังโอ้ยังตีไม่ได้เลย เอ เอฟ สอง อันนี้ให้เรา กด F ทำลาย นี่กระแทกไปทีนึงนะครับป่ะไปตรงนู้นกัน น่าจะลงไปร้านฝึกเหมือนเดิมนะน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง กระโดดนะครับ กระโดด นี่พุ่งนะครับ พุ่งจูด พุ่งจุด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 เลยนี่ฮะ นี่นะฮะ อันนี้น่าจะปีนนะครับปีนเลย ปีนย่าย่า ย่า ว้าว เย้ต่อไปให้เราโยหมานะครับว้าไปนะครับไปลานฝึกนะครับไปลานฝึกเดี๋ยวจะได้ลองตีกันแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงอยากลองฟันดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเอาละครับมาลองกันนะครับว่าวอร์เดนเป็นยังไงนะครับมันมีอะไรเขียนว่าร้อยเหมือนรูปโล่ด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าอะไร เราตีได้ยังยังไม่ได้ต้องไปตรงนี้ก่อน นี่นะมันก็จะให้เราเริ่มฝึกนะครับ อันแรกนะครับคลิกขวานะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอ้โหดูรุนแรงมากๆเลยนะครับแต่ไม่รู้ damage เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อถ้าเกิดกดไวมันก็ได้เหมือนกันนะครับต้องกดไวๆได้นะ อ่า อ่ะต่อไป ลองฝึกดูนะครับ คลิกขวา F คลิกขวา F สับอ๋อกระโดดสับฮะ คลิกขวา F เห็นมี skill F อีกทีหนึ่งด้วยโอ้โห เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เราลองฝึกดูก่อนครับอยากรู้ skill สามนะครับพุ่ง อ๋อไม่ใช่พุ่งคือฟาดดาบเนี่ยเอาดาบฟาดฟาดนะครับ ฟาดดาบนะครับแล้วก็ทำให้น็อกดาวน์ด้วยนะครับ skill นี้ เออต้องลองดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ X ทำอะไรเนี่ย อ๋อกระทืบพื้นทำให้ติด stun นะครับ กระทืบพื้นติด stun นะฮะ อ๋อ ต่อไป อันหนึ่งอ๋อเป็นการตั้งโล่นะครับแล้วสามารถหนึ่งได้อีกทีหนึ่ง อันนี้ต้องรอมันตีปะหรือว่ายังไง หนึ่ง น่าจะต้องรอหนึ่งนะครับให้มันตีก่อนแล้วหนึ่งอีกทีหนึ่งอ๋อเป็นการเหมือนอะไรสักอย่างเดี๋ยวดูทีหนึ่งผมดูไม่ทัน หนึ่งแล้วให้มันโจมตี อ๋อเหมือนการขัดครับการขัดจังหวะแบบ skill นะครับแบบจะชะงักนะครับเอาไว้ใช้ในพวก พี วี พี น่าจะได้นะ เออ รับรางวัล ทำขั้นต่อไปอยากรู้ต่อไป อ่าคลิกซ้าย F คลิกซ้าย F อืมนะครับเหมือนจะเป็นเหมือนพิษอะไรสักอย่างนะครับไอ้ skill เนี่ย เหมือนมันดูดอะไรวะนั่นมันดูดอะไรอะ มันดูดอะไรอะ F อ่านะฮะเออนุกดีนะครับเดี๋ยวลองฝึกดูก่อนเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เป็นนะฮะ ครั้งต่อไป อ่าคลิกขวา F F คลิกคลิกขวา F F อีกทีนึงอ่ายังง่ายอยู่นะครับยังง่ายอยู่ มันมีอะไรยากๆไหม อ่าคลิกขวา F F นะฮะ ขั้นต่อไป สาม อันนี้ต้องรออะไรหรือเปล่าสามหรือว่าต้องเข้าจากข้างหลังหรือเปล่าหรือไง ไม่ใช่มันต้องรออะไรอ่ะ เอาแล้วเอานี้นะครับเพื่ออ่านก่อน เมื่อเพื่อนใช้ skill ประสานขัดขาอ๋อต้องรอให้เพื่อนใช้นี้แล้วนี้อ่านี่ไงนะครับเป็น skill ขัดขานะครับสำหรับสามให้เพื่อนมาตีก่อนหนึ่งหลอดนะ มาขึ้นหลอดเขียวก่อน อ่าหนึ่งหลอดนี่ขั้นไปนี่นะครับ อ่านะฮะมี skill ulti แล้วด้วยนะครับ ulti ทำอะไรเนี่ยตัวนี้อยากรู้อะ เรารีบไปข้างนอกเลยดีกว่านะครับสร้างตัวละครนะครับ สร้างตัวละครตกลง โอ้โหนี่ไงรับเลยจ้าโอ้โห up level โอ้โหไปหงมูลแปดนะครับ เราออกจากตรงนี้เลยนะไป ออกไปข้างนอกกันนะครับ ได้อะไรบ้างไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะฮะ โอเคนะครับเราออกมาแล้วเนอะออกมาถึงก็น่าจะเป็น quest อ่าอะไรเนี่ยซอรักนะครับเดี๋ยวเราไปรับ quest กันก่อนอ่านะครับซอรักอ้าวแล้วทำไมเสียงไม่มาเนี่ยหรือว่าเสียงยังไม่โหลดใจเย็น เสียงไม่โหลดเอาเสียงใบเลยโอเคเสียงมาแล้วนะครับนึกว่าเสียงไม่มา มาท่านผู้ชมเรามาดูกันว่าเราได้ได้อะไรกันบ้างนะครับอันนี้เป็นอ้าวอันนี้ยังไม่ใช่ของกิจกรรมนี่ว่าของกิจกรรมน่าจะต้องกด เอฟ สิบเอ็ด นะฮะหรือว่าเป็นของกิจกรรมนะครับนี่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 อันนี้นะครับนี่นะครับทีทีละขั้นตอนนะครับกด เอฟ สิบเอ็ด นะครับนะฮะแล้วก็เข้ามาที่อันนี้นะครับนี่ Hello Warden นะครับและก็ใส่ ไอ ดี ไปนะครับผมขอตัดตอนผมใส่ ไอ ดี ไปเลยเนอะเดี๋ยวไปเจอก่อนที่เข้าได้แล้วนะครับตัดเลยโอเคนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับก็จะอยู่หน้านี้นะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็จะสามารถรับได้นี่กดรับของขวัญเลยนะครับรับเลย ตกลงเอามาโหยืนยันง่ายดายเหลือเกินนะครับนี่แล้วเราก็จะได้นะครับมาอยู่ในกล่องนะครับ นี่นะครับเป็นอันนี้นะครับนี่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 นะฮะแล้วเราก็ทำการปลดผนึกนะครับนี่ท่านผู้ชมแล้วรับมาเลยนะครับ รับมาใส่นี่ปั๊บโอ้โหกดคลิกขวา นี่นี่ฮะ เรียบร้อยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปตรงที่มันโล่งๆก่อนนะฮะ ขอไปตรงโล่งๆก่อนเนอะตรงนี้มันเขาโจมตีกันวุ่นวายนะครับ โอเคมาดูกันนะครับว่าได้อะไรบ้าง อันนี้คือ จิตแห่งคงมูลประกายคามนะครับใส่เลยอันนี้พวกชุดตังหูนี่ครับโอ้โหอยู่ดีๆก็มีตังหูทองโอ้โห ครบเซตโอ้โห นี่อะไรเนี่ย อ่าลองเปิดดูไม่รู้ว่าอะไรนะครับเปิดดู อะไรเนี่ย อันนี้อะไร ตราสีคามใส่ได้ปะ โอ้โหใส่ได้ด้วยโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นโซชิวเต่านะครับ โอ้โหโซชิวเต่านะครับ ไม่มีที่ปลดประเด็นคือไม่มีที่ปลด โอ้ตายแล้วไม่มีที่ปลดนะฮะ อ่าอันนี้อะไรนะฮะดูสิ วิญญาณธงมูลขั้นหนึ่ง อันนี้โกงนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้หมดเลยอันนี้อะไรเอ่ย โอ้โห อะไรเนี่ย พวกซุปพวกอะไรพวกนี้นี่ฮะ นี่ นี่โอ้โหสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้อะไรเอ้ยดูสิ เพียง อะไรเนี่ยโอ้โหชมพูน่ารักเชียว มีสัตว์เลี้ยงนะฮะชมพูปมแปมเลยนะครับชมพูมากเลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวค่อยผสมกันนะ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ชุดนะครับชุดต่างๆชุดตาม quest นะครับอ่ะโซชิลมีที่ปลดแล้วนะครับปลดเลยนะครับก็แถมที่ปลดมาให้นะฮะ นี่ปลดเลย นี่โซชิล โซชิลนะฮะ โซชิล อ้าวไม่พอโอ้แถมมาก็แถมให้พอหน่อยก็ไม่ได้ โอ้เอ้ยมันไม่พอหรือว่าเราต้องเปิดกล่องไปอีก มีกล่องให้เราเปิดมา อันนี้น่าจะเปิดอันนี้ไปเรื่อยๆนี่เปิดไปเรื่อยๆน่าจะพอ เปิด เปิดไปอีก โอ้โหโหของเพียบท่านผู้ชม เปิดไปอีก เปิดไปอีกเปิดไปอีก เปิดไปอีกโอ้โหได้เพชรดำด้วย เปิดไปอีกโอ้โห มีทั้งชุดนะครับใส่ชุดไปก่อนเพื่อความเท่ นี่นะครับน่าจะเป็นอาวุธนะฮะ นี่กล้องอาวุธดาวหาง โอ้โหใส่ไปเปลี่ยนดาบโอ้โห <laughs> โอ้โหนี่อะไรเนี่ยดาบพายุอ๋อนี่ไม่ต้องใช้นะฮะท่านผู้ชม ผมว่านะผมว่า ท่านผู้ชมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับนะพร้อมเล่นแล้วเนี่ยนะครับพร้อมเล่นแต่ดู damage นะครับอ่าต้องใส่โทชิวก่อนนะครับใส่เท่าที่ใส่ได้เดี๋ยวอีกสองชิ้นเดี๋ยวค่อยไปหาปลดเอานะครับ damage แบบเพิ่งสร้างตัวเข้ามานะครับ damage อ่าแบบเยอะมากนะครับโอ้โหเยอะสุดๆนะครับใช้งาน damage หกร้อยนะครับเก้าสิบแปดนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดปลดโซโซชิวอีกสองอันก็น่าจะเจ็ดร้อยนะครับ โอ้โหดูสิท่านผู้ชมย่อยไปเลยฮะเดี๋ยวเรานี่ครับไปลองทำ quest กันสักหนึ่ง quest นะครับว่ามันเป็นยังไงนะตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าจะได้ตีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปก่อนนะ ว้าสุดยอดไปเลยนะฮะ เป็นอาชีพใหม่ไม่พอมาถึงเวลแบบจะเรียกว่าเวลตันก็ได้นะนะครับแต่ยังเหลือเก็บโพมูลอีกนะครับแล้วก็พร้อมเล่นเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะกลับมาเล่นอาชีพใหม่ก็ง่ายดายเหลือเกินนะครับเออนะฮะไม่ต้องไปนั่งดันทุรังตั้งแต่เวลหนึ่งแล้วนะครับสบายนะฮะผมว่า quest ว่าผมจะได้ลองตีนี่อีกนานเลยนะครับเดี๋ยวเราไปที่หอคอยหมูชิ้นกันดีกว่านะครับอ่าตัว M สวนสันติภาพหมูชิ้นนะฮะอีกสามสิบวิรอแป๊บจัดไป warp หอคอยหมูชิ้นนะครับ อืมนะฮะ มาก่อนมาก่อนเป็นหมูชิ้นนะครับตอนนั้นจังโหดอยู่ตอนนี้กลายเป็นหมูชิ้นไปแล้วนะครับ อ่า โอเคลองตรงนี้ดีกว่านะครับ มาลองดูลองคลิกฟันเล่นๆดูก่อนฮะ อ่าอ่ากดหนึ่ง กดสองกดสามกดสี่ ตัว Z นะครับอืม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีท่านี้ด้วยเหรอเหมือน Warlock อะแต่เป็นสีขาวอะ ว้าว ว้าว ว้าวผมกดมั่วนะครับท่านผู้ชม มีท่าเหมือน Warlock ด้วยอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดู skill นี้ก่อน อ๋อพับแป๊บนึงเหมือน Warlock ด้วยนะครับท่านผู้ชม Tab นี่คือทำอะไร เหมือนเปิดโหมดบ้าคลั่งเหรอโอ้ฟันเร็วขึ้นนะท่านผู้ชม โอ้โหว้าวว้าวว้าวต่อนี่กดมั่วนะเนี่ย โอ้นี่กดมั่วนะเนี่ย โอ้เปิดโหมดบ้าคลั่งฮะ อ๋อสามารถกด Tab กลับคืนมาที่เดิมได้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันใช้ยังไงนะครับแต่ผมพยายามตีให้ดูแล้วกัน มั่วๆนะนี่ผมกดมั่วๆอยู่นะก็เป็นคอมบัเป็น combo ได้แต่คงต้องไปศึกษากันพอสมควรนะครับ อืมกด E ได้ไหมกด E เหมือนทำอะไรสักอย่างนะครับ S S ก็น่าจะหลบถอยหลังนะครับกด Q นะครับก็พุ่งไปข้างหน้าเหมือนพุ่งเข้าหาศัตรูนะครับ อ๋อ นี่นะฮะกดบ้าคลั่งได้ไหมอ๋อเหมือนเราจะต้องเก็บอะไรให้ครบรอดก่อนนะครับถึงจะเปิดโหมดบ้าคลั่งได้หรือเปล่าเมื่อกี้นี้ผมเปิดไปแล้วมัน มันไม่ให้ขึ้นมันไม่ได้กดให้เปิดแล้วนะครับอันนี้น่าจะให้ทำอะไรสักอย่างถึงจะเปิดโหมดบ้าคลั่งได้นะครับ คุณผู้ชม ย่า ย่า ย่าอ๋อ ลองตีมั่วๆดูนะครับยัง combo ไม่เป็นนะครับแต่ความรู้สึกคือสะใจดีแฮะมันฟันแบบนี้บ้าคลั่งมาแล้วย่าย่าว้าวว้าว มันตีแรงขึ้นเปล่าไม่รู้นะครับแต่มันเจ๋งดีดูดิ มันมีหมดปะโอเคมันหมดเองนะครับกลับมาหมดปกตินะฮะ อืม นี่ท่านผู้ชม เมื่อกี้เราลองใช้ B ไปแล้วเดี๋ยวเราจะลองใช้ G กันนะครับสำหรับ ulti นะครับ G เหมือนพุ่งไปโอ้โหโอ้โหเร็วมากโอ้โหท่านผู้ชม skill ulti สวยมากนะครับ skill awake ulti นะฮะ เหมือนพุ่งไปเสียบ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 แบบ skill ไม่ใช่ skill awake ดิ skill ห้าสิบห้าพูดผิดขอโทษนี่ไงอันนี้มาแล้วนะที่มันกลายร่างท่านผู้ชม นี่นะครับเป็นเหมือนแบบ Warlock แต่ว่าเป็นสีขาวนะครับท่านผู้ชม เออไม่แน่ใจว่าอาชีพนี้นะครับจะมาแทน Warlock หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่า buff ที่กลายร่างจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจเนอะผมว่าเพิ่งเข้ามาเล่นไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากเลยครับ โอ้ ว้าว รวมๆแล้วนะครับเท่าที่ผมลองจับมานะครับผมรู้สึกอาชีพนี้นะครับถ้าเกิดใครต้องการความสะใจหรือว่าอะไรใหม่ๆในเกม Blade and Soul ผมว่าอาชีพนี้ตอบโจทย์อยู่นะมันสะใจดีนะครับนะแบบฟาดกระตูมตูมตูมเลยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปลองเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวจะลองเล่นพวกคุงพวกเฟสดูนะครับว่าเอออะไรมันเป็นยังไงนะครับส่วนท่านผู้ชมจะชอบหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับลองเข้ามาเล่นกันเองเนอะตอนนี้มีแจกของเต็มเลยนะครับทางผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ลองเข้ามาเล่นกันนะวันนี้นะครับผมMalakaiCatGameต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าฮะถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์กันด้วยไปแล้วฮะกราบสวัสดีครับบาย